ไทยไทยมาร์เก็ตของเราในวันนี้นะคะ ขอภูมิใจนำเสนอค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย ที่ส่งตรงมาจากจังหวัดพัทลุงกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับยุคสมัยนี้มากๆเลยนะคะ ที่เราใช้ชีวิตกันแบบ New Normal เดี๋ยวนี้ออกจากบ้านถ้าไม่มีหน้ากากอนามัยออกจากบ้านไม่ได้แล้ว ต้องบอกว่ากลับบ้านเพื่อมาหยิบหน้ากากอนามัยใช้ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะไปทำอะไรตามใจชอบไม่ได้เข้าสถานที่ต่างๆเนี่ยไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆในชีวิตประจำวันของเราค่ะ และวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขาผลิตหน้ากากอนามัยได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะคะ กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า SaBai และตอนนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์อยู่กับเราเรียบร้อยนะคะ ต้อนรับกันเลยค่ะ คุณชินทานอนันต์มั่งคั่งกุลนะคะ หรือว่าพี่อีทนั่นเอง สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อีทครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่ก่อนอื่นครับผมขอถามเลยก่อนว่า
ค่ะ
ไอ้หน้ากากอนามัยจากยางพาราเนี่ยกลิ่นมันจะเป็นยังไงครับ
อืม ใช่ เออ
นี่แหละ
อืมครับ ก็เรื่องกลิ่นเนี้ยคือคนชินกับยางแผ่นนะ เมื่อก่อนเนี่ยโบราณเนี่ยเขาใช้ยางออกจากต้นจากน้ำทำแผ่น
ค่ะ
ทีนี้ยางมันก็มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตมีสารแขวนลอยมีอะไรต่อมีอะไรในน้ำยาง
อืม
เพราะน้ำยางนี่มาจากดินน้ำลมไฟคือมาจากธาตุธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรานวัตกรรมใหม่ตัวนี้เมื่อเราเป็นสปองเลเทคเนี่ย
อืม
ครับ
กลิ่นยางก็มันจะอ่อนๆตามจริตของยาง เพื่อให้รู้ว่านี่คือที่มาของธรรมชาติบำบัด
อืม
ครับ
อืม
นะครับ
ผม
แต่แก้ได้โดยหนึ่งคนที่ใช้หน้ากากยางถ้าไม่ชอบกลิ่นก็คือเราไปซักน้ำยาเขาเรียกไบโอก็ได้น้ำยาที่เราซักชุดชั้นในอ่ะ
อ
แล้วก็ผึ่งลมแดดอ่อนๆเนี่ยก็ทำให้เป็นกลิ่นของเราเพราะสปองเลเทคมาจากพืชธรรมชาติมันจะเร็วต่อออกซิเจน
ืม อืม ค่ะ
ครับผม
กลิ่นใช้ไปเกิน3 วันนี้คือกลิ่นเรา
อ๋อ
นะครับ
อื
นี่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของแบบกลิ่นของยางพาราที่หลายๆคนอาจจะแบบรู้สึก
ม
ครับ
มันแรงไปสำหรับฉันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ
ก็ใช้น้ำยาซักที่มันปรับกลิ่นให้หอม
อ่า
ใช่ใช่
ได้นะครับ
ใช่แล้วนะคะทีนี้
ใช่ก็ เหมือนเราดูแลเสื้อผ้าทั่วไปฮะ
อ่า
อ่า
ค่ะ
คือเราปรับพนุ่มอะไรแล้วก็ใช้กับการดูแลผ้าแบบนี้
อืม
นะครับก็เหมือนเราดูแลเครื่องนอนหรือเครื่องใช้ทั่วไปของเรา
อ่า
อ่าครับผม
ในเครื่องนุ่งห่มนะครับ
แสดงว่าซักได้ปกติ
ใช่ซักได้เกิน50 ครั้ง
อ๋
ครับ
เพราะ
อ
มาใช้เป็นผ้าฝ้ายมัสลินซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็แนะนำว่า ผ้าฝ้ายมัสลินมาจากพืชเนี่ย ถ้าใช้หน้ากากอนามัยเนี่ยทำหน้ากากผ้าเนี่ยเอาผ้ากันก่อนยังไม่เป็น ฟิลเตอร์ยางนะ
อ่าอ่า
ก็
ครับ
อ่า
คือเขาแนะนำว่าเป็นการกันละอองน้ำได้ดีและผ้านี่มาจากพืช
อืม
จะทำไม่ให้เราแสบโพรงจมูกใส่นานๆเนี่ยเยื่อบุจมูกก็ไม่อักเสบ
อ๋
ไม่เหมือนเราใส่ส
อืม
อ
ปันบอลที่มันเป็น ทำมาจาก chemical
อ่า
ครับ
นะข้อดีของผ้า
ผ้าฝ้ายมัสลินจะดีอย่างนี้
ดีครับ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดแตกต่างเลยใช่ไหมคะที่เราเห็นตามแบบ
ครับ ครับ
อืม
เขาขายกันทั่วไปหน้ากากอนามัยแบบผ้าอะไรแบบเนี้ยแล้วพอบวกยางเข้าไปอีกมันจะทำให้เรายิ่งแตกต่างจากอย่างแบรนด์อื่นๆยังไงบ้าง
ใช่ ใช่คือรากคิดของการนำยางมาเป็นฟิลเตอร์เพื่อกรองอากาศ
อืม
เนื่องจากอากาศธาตุเป็นพิษเนี่ยก็คือวิบัติของไวรัส
ครับ
ทีนี้เราก็แปลผลว่าน้ำยางเนี่ยคือไปเอางานวิจัยจากแคลิฟอร์เนีย 2010 มา
ค่ะ
ก็บอก zinc เนี่ยมันบล็อกโคโรนาได้ในงานวิจัยนะ
อื
ยาวเหยียดไปหน้าหลายหน้ากระดาษซึ่งเรามี
ม
QR code ให้ศึกษาตรงนี้
อ่ะ คือเป็นลิงก์เข้าไปอ่านดูได้เลย
พอใช่ พอเรารู้ว่าไอ้ยางมันมี
ครับ
zinc ยางที่อยู่ตีนเนินเนี่ยนะมันมีแร่ธาตุก็คือมีหินมีทรายมีอะไรที่เขาชอบโดยจริตของเขาอะฮะ
ฮะ
อ่าฮะ
ทีเนี้ย เขาเอา โฟมยางเนี่ยเข้า
อืม
ครับ
แลบที่มหาวิทยาลัยทักษิณ
ค่ะ
ใช้แลบชื่อย่อของมันก็คือออกฟอร์ด
อืม
ครับ
เข้าแลบเสร็จแล้ว process ออกมาเนี่ยปรากฏผลว่า ใน sponge latex ที่เราเอามาใช้กันอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
มันมี zinc
อ่า
เข้าเรื่องเลยทีนี้ เมื่อมันมี zinc เรารู้ว่า zinc นี่ก็คือบล็อกโคโรนาได้
อ
ครับ
ทีนี้ไปดูรายละเอียดของเขาก็มีธาตุไม่ใช่เฉพาะ
ืม
zinc นะ
อืมอืม
ก็มีธาตุที่เกิดจากพืชมีอยู่แล้ว
อื
ฮะ
ม
ทีนี้พอเป็นเช่นนั้นเราก็ไปดูว่า zinc เนี่ยมีประโยชน์อะไรต่อ
อ่า
ก็ไปดู zinc กด Google ได้ตามผมไม่ได้เลยว่า
ครับผม
zinc เนี่ยหนึ่งมันซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้เซลล์ที่เราเหี่ยวย่นดีขึ้น
เออ ค่ะ
รอยด่างดำสิวฝ้าอะไรนี่มันค่อยๆดีขึ้นอันนี้ zinc ที่เขาเรียกว่า
เออ
nano zinc
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมพูดว่า
อืม
SaBai zinc nano rubber mask ความละเอียดในการกรองที่เราเข้าเครื่องแลบเนี่ยปรากฏว่าแผ่นเนี้ยมันละเอียดถึง
อ่า อืม อืม
0.377 ไมครอน
อ
ทีนี้เราเมื่อ
ืม
0.377 ไมครอนเราก็ดูว่า 2.5 ppm เนี่ย
อ๋อ
เอา 0.377 ก็สามารถกรองได้ 7 เท่า
โอ
6 จุดกว่าเท่า
้ อ๋อหอ
ทีนี้มาศึกษาว่าโครงสร้างของยางเนี่ยอนุภาคยางเนี่ยมีประจุไฟฟ้าลบทำให้แรงคูณระยะทางมีพลังงาน
อืม อืม
เราใส่แล้วไม่ร้อนใบหน้า
อ
ประกอบกับผ้าฝ้ายมัสลินเนี่ยมันเป็นผ้าจากพืช
ืม ค่ะ
พืชบวกพืช
เออ
พืชบวกพืชสู่สิ่งมีชีวิตคือมนุษย์
อ่ะ
เพราะฉะนั้นครบสูตรของธรรมชาติบำบัดไม่ใช่เคมีบำบัด
ดีงาม
นะครับทีนี้
ดีมาก
โรคนี้ที่เกิดอยู่ในอากาศไวรัสเนี่ยมันเป็นจากการแปรปรวนของธรรมชาติโดยเคมีบำบัดที่ทำให้มันเป็นโรคแปรผลมาไม่รู้กี่เวอร์ชันแล้ว
อืม อ่าอ่า
ทีนี้ถ้าคิดให้เชื่อได้ว่าคนที่จะสวม หน้ากากซึ่งเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
PPE ที่เรามนุษย์โลกทุกคนเนี่ยออกจากบ้านต้องใช้เพื่อรักษาตัวเองและรักษาผู้อื่น
ค่ะ อืม
ครับ
ธรรมชาติบำบัดเนี่ยเหมาะสมกับสิ่งมีชีวิตในยุค New Normal
อืม
ด้วย 1 กรอง ppm 2.5 ได้
อ่ะ
ครับ
2 มีซิงค์ 3 ไรฝุ่นเชื้อราแบคทีเรียพื้นฐานเดิม
อื
อย่างไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้แถมก็คือท่านใส่ทั้งวัน
มค่ะ เออ
พูดออกมาเนี่ยกลิ่นปากแบคทีเรียไม่เข้าโพรงจมูกเหตุผล
โอ
โอ
เพราะแบคทีเรียฟั
้
้
กอยู่ ในสปองนี้ไม่ได้
ยาง
อ๋
อ๋อ ครับ
นี่คือข้อดีหนึ่ง
อ
แบคทีเรียบล็อกแบคทีเรียไม่มี
อ่
ครับ
บ
า
ผม
ล็อกไวรัส
อื
อืม
ม
กรองความละเอียดถึง 0.377 ไมครอน
อื้อฮือ
อืม
คือได้7เกือบ7เท่าอ่
อืมอืม
ครับ
ะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีธาตุต่างๆที่สามารถรักษาธรรมชาติบำบัดได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราดูได้จาก
อืม
QR code
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้เลยนะครับที่พูดเนี่ยสรุปสั้นๆแต่ท่านไปศึกษาว่างานวิจัยมายังไงซิงค์เป็นยังไงผ้าฝ้ายมัสลินเป็นยังไงเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย
อ่า อืม อืม
มันมีดีที่แตกต่างดังที่ 1 2 3 ไปแล้ว
อ่านั่นแหละก็ต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมต่อ
ครับผม
ครับ
นะคะแต่ว่าพูดถึงดีไซน์นิดนึงนะคะอย่างที่พี่เอใส่ตอนนี้ถือว่าทำถูกใช่ไหมคะใส่ถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่ะพี่เอหันข้างนิดนึงคุณผู้ชมเห็นว่าด้านข้างเป็นยังไงอะไรยังไงเป็นแบบให้หน่อยวันนี้นะคะซึ่งด้านนอกก็คือเป็นผ้าฝ้ายมัสลินอย่างที่เมื่อกี้อธิบายกันไปส่วนฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยก็คือเป็นฟิลเตอร์ยางพารานั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าดีไซน์มีตอนนี้มีกี่แบบกี่สีบ้าง
ดีไซน์ตอนนี้ก็นึกถึง คือต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าเราพัฒนาคำว่ารากแก้วชุมชนนี่คืออยากฝึกชุมชนที่อยู่ในถิ่นสถานที่ผลิตเนี่ยเราใช้สถานที่ผลิตสหกรณ์การเกษตรบ้านแพรกหาตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
อืม อ่ะ นี่
มีสมาชิกเรา350ครัวเรือน
ครับ
ค่ะ
เอาน้ำยางสดมาขายตามชนบทนะนั้นเป็นเจ้าสวนยางทั้งนั้นเป็นสมาชิก
อืม ค่ะ
มาขายเราปั่นน้ำยางข้นเอง
อ่า
ปั่นน้ำยางข้นเสร็จเราก็ทำ process ด้วยเครื่องฉีดเป็นโฟมอย่างเงี้ยเป็นสปองแบบเนี้ย
อื ม อือหือ
แล้วก็มาตัดเย็บโดย กลุ่มชุมชนแม่บ้านที่มีฝีมือเริ่มพัฒนากัน
ค่ะ
ครับ
มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบก็เลยเราต้องอ้างอิงแบบ standard คือเป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อน
อ่าฮะ
เราเรียกในภาษาการค้าว่ารุ่น MS95 คือสี่เหลี่ยมสี
ครับ
อืม
ดำเนี่ยนะ
อืม
นะครับ
อืม
ทีนี้ถามว่ามันเล็กไปไหมมันเหมาะสมไปไหมมีไซส์ผู้ใหญ่ไซส์เด็กไหม
อืม อืม
คือยางเนี่ยมัน flexible สูงอยู่แล้ว
อืมอืมอืมมีความยืดหยุ่น
แล้วก็พอเราทำผ้าฝ้ายมัสลินผ้าฝ้ายมัสลินท่านดึงดูนะครับ
ครับ
มันก็ยืดหยุ่น
ใช่เพราะฉะนั้นคือไซส์ standard สี่เหลี่ยมนะ
โอเค
ทีนี้ 3D เนี่ยเป็นรุ่นที่เป็น New Normal ที่แฟชั่นเขาชอบใส่กันแบบนี้ทั้งนั้น
อันนี้คืออีกรุ่นหนึ่ง
อันนี้รุ่นหนึ่งเมื่อกี้สี่เหลี่ยม standard
อ่าอ่าสีดำเป็น
ครับ
MS95
standard
พอรุ่นนี้ก็เรียกรุ่น 3D ก็ใช้คำว่า MS 3D มีสีขาวกับสีดำพื้นฐานตามผ้า
ค่ะ โอ้
ที่เราไม่เล่นสีเพื่อให้มัน นอกคอนเซปต์คำว่าธรรมชาติบำบัด
ใส่ได้กับทุกชุดด้วยนะ เออเออเออ
อ๋อฮะ
ใช่ไหม เล่นสีพื้นฐาน
โอเค
ทีนี้เราก็ประยุกต์มาเรื่อยๆจนถึงวินาทีนี้ก็คือมี stopper ตามสีวันเกิด
อ๋อ
อืมสตรอเบอร์นี่
stopper คือกระดุมเนี่
ด้านหลังด้านหลังนะคะ
ยดูได้เลยครับ ใครเกิดวันอาทิตย์บอกว่า
ให้พี่เอดูหน่อย
ขอ stopper สีแดง
อ่ะ อ๋อเนี่ยอันนี้นี่สีเหลือง
เห็นไหม คือเพราะฉะนั้นเนี่ยยุค New Normal เนี่ยไม่ต้องไปทำนายไม่หาหมอดูเลยเห็นข้างหลังรู้ว่าเกิดวันจันทร์แล้วเนี่ย
เออ เออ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 
อ่า
นะครับ
ไม่วันนี้อาจจะแบบใส่สีนี้แล้วเฮงอะไรอย่างนี้ก็ได้
ได้ได้ได้
<laughs> ครับ
อ่ะก็ไปเล่นแฟชั่นตรงนี้เอา
ครับ
นะคะอ่ะแล้วส่วนแบบเหมือนกับว่าระยะการใช้งานล่ะคะมันซักได้ใช่ไหม
อ่าครับผม ใช้นานแค่ไหนซักได้กี่ครั้ง
ตัวผ้าฝ้ายมัสลินซักได้กี่ครั้งนะ50 ครั้ง
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ประกาศวันที่ 12 มีนาคม
ค่ะ
2563 นะ ในช่องของผ้าฝ้ายมัสลินเนี่ยก็บอกซักได้เกิน100
อ่ะ
ครั้ง
โอเค
โอ้โห
แต่เราเคลมไว้50 ครั้งเพราะว่าถ้า100
อ่า
ครั้งเดี๋ยวขายไม่ได้
อ๋อ
<laughs> เออเดี๋ยวไม่ยอมมาซื้อซ้ำนาน
เข้าใจฮะอันนี้เห็นด้วยครับผม
จริงๆก็ใช้ประมาณ100 ครั้งเลยแหละซักไปเถอะ
ครับ
<laughs> ผ้าฝ้ายมัสลินดูได้ใน
เนาะ
Google นะว่ามันเป็น 100
อืม
แต่ที่จะบอกคือผมก็ใส่มาสก์มาหลายผ้านะครับ
ครั้งอยู่แล้ว
โอ้
ผ้าเนี่ย
ดีไหม
นุ่มแล้วก็ไม่ร้อนปกติพี่ใส่แล้วเหงื่อมันชอบออกอันนี้แบบ
ไม่ร้อนใช่ไหม เออเออ
ไม่ออก
อือหือ
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ไม่เหม็นตัวเองนะ
ครับ
ตัวเองไม่เหม็นอยู่แล้ว
ครับแบคทีเรียไม่มี <laughs> คือ
<laughs> แล้ว
<laughs>
กลิ่นปากเราเนี่ยมันจะ drop ด้วย
ครับ
sponge latex เนี่ยเพราะว่าในโครงสร้างอนุภาค
อ๋อ
ยางเนี่ยมันเป็นรังผึ้ง
ค่ะ
ไม่มีไรฝุ่นไม่มีเชื้อราไม่มีแบคทีเรียถามว่าคิดเอาเองหรือเปล่า
อืม อืม อืม
อ้างอิงจากงานวิจัยของ
ครับ
มีงานวิจัยหมด
อิตาลี
ครับ
นะ
ครับ
ผม
ทุกอย่างมีรากคิดมาจากงานวิจัยเป็นพื้นฐานที่เราเป็น
อือหือ
reference
ค่ะ
เอามาทำงาน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชุมชนได้ประโยชน์ดังที่นำเรียนไปเป็นขั้นๆว่าใครซื้อสินค้าของหน้ากากอนามัยยางพารา SaBai เนี่ย
อืม
หนึ่งชิ้นเนี่ยเงินของท่านเนี่ยกลับไปสู่คนตัดยาง
อ่า
จนไปได้ซื้อปุ๋ยยางแล้วก็คนกรีดยางกลับมาคนทำน้ำยางปั่นน้ำยางที่โรงงานเป็นสมาชิกสหกรณ์
ค่ะ
ได้มาจนถึงคนที่เย็บ
อือ
คน
อืม
ฮึ
ที่ตัดคนที่แพคเกจจิ้ง
อืม
ทั้งหมดนี่คือชุมชนเกิดมาจากเขาได้ พัฒนาจากที่เรามีโน้ตฮาว
ครับ
อือหือ
ไปฝึกไปฝนไปช่วย
ฮะ
เพื่อให้เขาเข้มแข็งด้วยตน
อืม ค่ะ
ครับ
เข้มแข็งด้วยตนก็ไม่ต้องเคลื่อนย้ายพื้นที่
ครับ
อืม
ทำให้รายได้ในชุมชนแข็งแรง
ครับ
อืม
เมื่อชุมชนแข็งแรงหมู่บ้านแข็งแรงตำบลแข็งแรงอำเภอแข็งแรง
อืม
เขาเชื่อว่าเอาแนวคิด concept นี้ไปทำกับผลิตภัณฑ์อื่นๆได้
อือหือ
ฮะครับ
จากการที่เราขายน้ำยางอย่างเดียวโล20 กว่าบาทเราขายเป็นชิ้นเนี่ยเป็นแผ่นๆเนี่ยแผ่นหนึ่ง
อ่า
หลายบาท
เพิ่มมูลค่าด้วย
ฮะ
เพิ่มมูลค่าถามว่าแล้วถ้าเราไปทำกับกัมปนีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆชาวบ้านจะได้ไหม
เออ อืม อือหือ
ก็ได้ค่าแรง
อืม
ครับ
แต่นี้ทุกกระบวนการท่านมีส่วนได้
ฮะ
อืม
นะครับอันนี้คือทุกได้ที่เราได้ซื้อเนี่ยก็คือ
นะ ก็เป็น
นอกจากได้ธรรมชาติบำบัดแล้วเราได้ทำบุญกับเพื่อนมนุษย์ให้ปลอดจากโรคร้ายจาก
ค่ะ
ครับ
อากาศ
เออ
แล้วได้เงินแบ่งปันเพื่อนมนุษย์อีกต่างหากก็ถือว่าบุญ3ชั้น
อือหือ เนาะ ในการสร้างอาชีพให้
ฮะ
ครับ
พวกเขาด้วยนะ
ครับ
ครับ
คะอ่ะอย่างฟิลเตอร์ยางพารานี้ใช้ได้นานขนาดไหนคะ
ผม
ฟิลเตอร์ยางพาราเอานึกถึงล้อรถยนต์
อืม
ล้อรถยนต์เราซื้อไว้ไปไว้เป็นปีนี่มันแข็งก็เรียกยางตายเนาะ
อ่ะ
อันนี้เช่นกันถ้าท่านไปตั้งไว้ไม่ใช้เนี่ยไม่มีอารมณ์ในการใช้งานไม่มีชีวิต
อืม
สัมผัสเนี่ยก็มันตายก็คือมัน
ครับ
อืม
อื
เหนียวเกรียม
ม
อืม
ถ้าโดนอากาศยิ่งร้อนยิ่งเกรียมแต่
อืม
ครับ
ถ้าอยู่กับเราเนี่ยอายุการใช้งานคือจนเราเบื่อว่าฉันเนี่ยพอแล้ว
อ่า อ๋
ฮะ
ฉันพอแล้วว่า
อ
ฉันไม่เอาแล้วล่ะเพราะผ้าฝ้ายก็เดี๋ยวซื้อใหม่ดีกว่าเพราะไม่กี่บาท
ฮะ
<laughs> อย่าง
ฮะ
ก็คือทิ้งไปพอๆกับผ้าฝ้ายมัสลินเลย
เงี้ย ใช่ แล้วทีนี้ถามอะไรที่ได้ต่อ
อืม
ที่เขารณรงค์ไม่ใช้พลาสติกทั้งหลายเนี่ยจริงเท็จไม่รู้แต่ยางพาราท่านทิ้งไป3 เดือนเนี่ยสีดำเป็นดิน
อ๋อย่อย
ครับ
เพราะฉะนั้น1 ปีกว่าๆแผ่นขนาดนี้ครับ
สลายเรียบร้อย
มันก็ย่อยสลายไปเป็นดินก็มันคืนสู่ธาตุมาจากธาตุดินน้ำลมไฟมันก็กลับไปสลายไปเป็นธาตุเหล่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมคูคลองหนองบึง
อืม
ก็จะไม่เดือดร้อนกับการใช้ผลิตภัณฑ์
อืม อืม
ยางพาราไม่ว่าอะไรนะครับ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นที่เดียวก็ใช้ได้นานเลย
แล้วอยากรู้ว่า ยางพาราแบบนี้มีคนแพ้ไหมครับ
โอ้
คนแพ้ก็เขียนไว้ในข้างกล่องนี่คำถามที่ดีมากเลยก็บอกนัยสำคัญที่ประมาณล้านละ1ล้านละ2ไม่รู้
อืม
แต่ข้ออย่าละอย่าเขาเรียกอย่าละเลย
อ่าฮะ
ก็เลยเขียนในข้อกำหนดว่าใครที่แพ้โปรตีนยางโปรตีนจากยางนะ
อ่า
ครับ
ให้หลีกเลี่ยงการใช้
มีโอกาสที่จะแพ้นะ
อันนี้ข้อควรระวังนะครับ
โอเค
อีกครั้งว่าใครที่รู้ตัวมีบัตรแพ้โปรตีนยางที่หมอห้ามนะหมอเราก็ไม่ควรใช้
อืม อ
ครับ
อย่าไปเสี่ยงถาม
ืม อืม
ครับผม
ว่าอาการแพ้ยังไงก็เหมือนเราแพ้ยาเป็นผื่นในที่ซอกๆนี่ก่อนแดงๆคันอย่างเงี้ย
คันอ๋อ
อืม
ไอ้ที่เบื้องต้นแต่ถ้ารุนแรงอาจจะถึงต้องไปทำแอปหายใจไม่ออกอะไรประมาณนี้
อ่ะอาจจะหายใจไม่ออก
ครับ
ครับ
เนาะก็คือเป็นอาการแพ้ทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเราจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราแพ้อะไรไม่แพ้อะไรก็
ใช่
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 หลีกเลี่ยงซะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แพ้โปรตีนในยาง
ครับ
ก็
เนาะ
ไม่ควร
ครับ
ใช่แล้วโอ้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะที่ทำมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยคือน่าสนใจมากๆแถมช่วงนี้นะหน้ากากอนามัยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นของพวกเราทุกๆคนน่าจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว
นะครับผม ที่สำคัญมันราคาเท่าไหร่ครับแล้วจะแต่ละแบบเนี่ยมีขายที่ไหนยังไงบ้างครับผม
เอ อ อืม
คือที่เราพูดว่า ทุกการซื้อนี่คือสู่ชุมชน
ครับ
ค่ะ
ทีนี้การขายเนี่ยเราก็มีเพจของเขาก็คือมีเพจรากแก้วชุมชน
ผม
อือหือ
ครับ
เพจอนามัยยางพารา 100% แล้วก็
ครับ
ทาง เฟซบุ๊กของผมชินธนานันท์มั่งคั่งกุล
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ของดร.ลภัสลินวิบูลย์กุลดร.
อือหือ
อันนะซึ่งเป็นคนคิดค้นร่วมกัน
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ ทางช่องทางอื่นๆนะ
ครับผม
ก็ add ไลน์ MDT
ค่ะ
ครับ
อาเซียน แล้วอีกหลายช่องทางที่เขาทำอยู่ตอนนี้นะ
อือหือ
หลายช่องทางผมก็จำได้เท่านี้
ค่ะ เออ
ครับผม
อ่ะง่ายๆเลยขึ้นเบอร์ไว้ให้เรียบร้อย
แล้ว ครับผมอ่า
ครับ
นะคะ 091-925-4955 098 831 7951 นะคะเบอร์โทรศัพท์นี้
ขออนุญาตประทานโทษ 0919254955 แล้วก็
อ่า
อ๋อครับผม
อ่า
0919354451 อีกครั้
ค่ะ
ครับ
งนะครับเบอร์นี้พอดีเปลี่ยน
เอาเหรอ
เขาบอกทำเรื่องนี้ ต้องให้มันซ้อนกลองกับธรรมชาติสอดคล้องนะก็เลยใช้เบอร์2เบอร์
<laughs> อ๋อโอเค
อ๋อฮะ
0919354955 กับ 0919354451
อ๋อ
อ่า
ครับผม
นะครับ
งั้นเอาเบอร์นี้ลงก่อน
ครับ
อ่าอ่า
ลง
ครับ
ลง
โล่ง
อ่ะ
ครับ อันนี้
นะเอา
ครับ
เบอร์
ลงก่อน
ผมอ่า
นะครับ
เปลี่ยนขอเปลี่ยนนิดนึง
นะฮะ
นะคะอ่ะส่วน Facebook เมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะคะก็เข้าไป
ครับ ครับ
หาซื้อกันราคาล่ะ
เออราคา
ราคาเนี่ย เนื่องจากเกิดจากชุมชนเรางานนวัตกรรมพัฒนาไปนับหนึ่ง ให้มันถึงชาวบ้านในยุค New Normal ที่คน โดนล็อกอะไรทั้งหมดเนี่ย
อือหือ
ไม่มีรายได้
อืม
เดิมว่า standard price อยากขายราคาเดียวทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
MS95 หรือ 3D นะครับ
อือหือ
ครับผม
ก็ไอ้มันไม่เขาเรียกว่าสินค้าไม่ไปฆ่ากันเองในตลาด
อืม
ครับ
ก็เลยจัดโปรช่วงนี้
อืม
แบบนี้แต่ที่ขายปลีกชิ้นหนึ่งในทางออนไลน์90 บาท
ค่ะ
ครับ
10 ชิ้นในรายการนี้เราขาย
อ
450 ตกชิ้นละ
ื
45 บาท
ม
โอ้
ใช้ได้50 ครั้งแสดงว่าใช้ต่อครั้งนี่คือ 0.8 ตังกว่า
อ่าอย่างคุ้ม
โอ้โหคำนวณให้เสร็จเลย
ต่อวันนะ
ครับ
เออ
89 ประมาณนี้แหละ
คุ้มเลย
นะครับแล้วก็
ค่ะ
เราเชื่อได้ว่าลดความเสี่ยงจากที่กล่าวมาทั้งหมด
อือหือ
ครับผม
ดีกว่าเราไปหยิบเพื่อแฟชั่นเขาบอกว่าธรรมชาติบำบัดเนี่ย
อืม
ความสวยงามทั้ง5นี่ก็ละไปบ้าง
ค่ะ
ฮะ
แต่เราก็ไม่เชยเกินไป
ครับ
อ่าอ่า
สำคัญก็คือได้ทำบุญกับพี่น้องเราที่ตัดเย็บจากชุมชน
ใช่
ค่ะ
แล้วเกิดประโยชน์ทำให้มูลค่ายางเนี่ยถ้าเราใช้กันเยอะๆเนี่ย มันก็ไหลน้ำยางจะไหลมาอยู่ในนี้
ครับ
อืม
มาอยู่ในนี้ทุกหยดมันก็กลับไปสู่พี่น้องเรา
อือหือ
ก็เรียกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนอย่างดีเยี่ยมเลย
นะครับ
นะคะอ่ะ
นะ
นะครับ
แล้วแบบ standard ล่ะคะ
ครับผม
standard นี่ขาย10 ชิ้นในรายการนี้ก็ขาย350ตกชิ้นละ
อืม
35 บาท
โอ้ยย่อมเยาจัง
50 ครั้งท่านคิดดู มันตกเท่าไหร่
เซนได้ก็อยากได้
ครับ แล้วสำคัญก็คือท่านจ่ายเงินเท่านี้
ครับ
10 ชิ้น 3D
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
450 ไม่มีค่าใช้จ่ายส่งฟรีทั่วไทย
ครับ
อืม
อืมคุ้ม
ส่งฟรีทั่วไทย
ส่งฟรีด้วย
มากๆคุ้มมากๆครับ
350 10 ชิ้นส่งฟรีทั่วไทยบางคนบอกว่าเฮ้ยซื้อตั้ง10 ชิ้นเอาไปไหน
เออ
ครับ
ก็ เพื่อนหลายคนก็บอกเธอ2 2 2 2 2ได้10ไม่ต้องค่าส่งเพราะ
อ่ะ
อ่า
ค่าส่งเราส่งกับไอ้ J&T เนี่ยมันก็ ซองหนึ่งก็39แล้ว
อือหือ
ครับ
สตาร์ทที่19ใช่ไหมเป็น 39 แต่ทีเนี้ยเมื่อเราประหยัดค่าส่งก็ในออฟฟิศเราก็แบ่งกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ท่านสองคนก็รวมกันอะไรประมาณนี้
อ่าฮะ
ครับหารกันมา
ใช
ครั่บผม
ครับประมาณนี้ก็ ถือว่าเป็นการทำราคาให้ทุกคนเนี่ย ได้มีโอกาสเอาลมหายใจเข้าไปในปอดเนี่ย
อืม
โดยมีฐานข้อมูลรองรับนี่ว่า
ค่ะ
ดีกว่าท่านจะ ใช้อื่นๆ
ครับ
อืม
เพื่อไปสูดลมหายใจในที่ต่างๆแล้วเราไม่สบายใจว่า
อืม
ปอดเรามันจะปลอดภัยหรือเปล่า
อ่า
ครับ
เพราะเรามีฐานข้อมูลรองรับว่า1 2 3 4
ค่ะ เออ
ครับ
นะครับ
อันนี้คือดีงามแน่นอนเนาะ
อันนี้คือมั่นใจทั้งสุขภาพของปอดเวลาสูดลมหายใจแล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจอีกต่างหากมีความสุขที่จะทำบุญด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะ
ครับ
นะครับผม
ครับ
อ่ะ
นะครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะพี่อีทก็ยังใจดีมีมาแจกกันอีกด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนต้องการในตอนนี้เลยนะเพราะว่านี่คือผลิตภัณฑ์ของคนไทยเพื่อคนไทยจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันสนับสนุนแต่อย่างที่บอกว่าใจดีใจดีวันนี้แจกกันไป5รางวัลรางวัลละ2ชิ้นด้วยกันนะคะวิธีการง่ายๆเลยแคปหน้าจออยู่ตอนนี้เลยนะคะว่าคุณกำลังชมรายการของเราอยู่โดยให้ติดผลิตภัณฑ์นี่ถ่ายให้ติดนะแคป
อืม ครับผม น่า ครับผม สบาย
แชะหลังจากนั้นค่ะก็เข้าไปที่ Facebook ไทยไทยมาร์เก็ตค่ะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจที่เพจกันเอาไว้ก่อนหลังจากนั้นเข้าไปใน inbox นะคะส่งรูปที่คุณแคปได้หรือถ้าแคปไม่ทันไม่เป็นไรค่ะพิมพ์คำว่าหน้ากากยางพารา
อ่า
แล้วก็หน้ากากอนามัยก็ได้แล้วแต่เลยนะคะแล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ส่งเข้ามาใน
ครับผม
inbox เนี่ยแหละนะคะแล้วเดี๋ยวลุ้นกันว่าคุณจะเป็น1ใน5ผู้โชคดีหรือเปล่า
และปิดท้ายครับผมกับปล่อยหมัดเด็ดครับผมโดยพี่อีทจะมีเวลา1นาทีในการประชาสัมพันธ์สินค้าครับเพื่อเราจะนำคลิปนี้ไปออกอากาศและประชาสัมพันธ์ครับ
โจ 1 นาทีเท่านั้น
พร้อมไหมครับ
ครับ สบายซิงนาโนรับเบอร์แมส
อ่ะอย่าเพิ่ง
ยังครับยังครับยังไม่เริ่มครับ
แหมรีบกลัว
พร้อมแสดงว่าพร้อมแน่ๆยังไม่เริ่มเลยอ่ะ
ยังไม่ได้จับเวลาเลยพี่ 1 นาทีนี้นะเอาให้เต็มที่เลยเอาให้ครบถ้วนทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้ง Facebook ทั้งทุกสิ่งอย่างช่องทางราคานะคะ
ครับผม
งั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อยมัดเด็ดกัน
ไปเลย
เดี๋ยวมันจะมี5 4 3
สบายซิงนาโนรับเบอร์แมสนะครับเป็นหน้ากากอนามัยยางพาราจากรากแก้วชุมชนสหกรณ์การเกษตรบ้านแพรกหาจังหวัดพัทลุงเป็นสินค้าที่มาจากพี่น้อง สมาชิกสหกรณ์เรานะครับโดยเป็นนวัตกรรมจากรากคิดในงานวิจัยซิงค์ที่มี nano rubber mask เนี่ยก็คือว่างานวิจัยเนี่ยบล็อกโคโรนาได้ที่เราเอามาทำหน้ากากอนามัยยางพาราจากดินน้ำลมไฟคือธรรมชาติบำบัด สิ่งที่ดีมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันคือ 1 เป็นพืช 2 สามารถที่จะยับยั้งบล็อกโคโรนาและ PM 2.5 ได้ 3 ผ้าฝ้ายมัสลินมาจากพืช วันนี้เรามี โปรโมชั่นนะครับพิเศษก็คือ 10 ชิ้น 3D 3D 10 ชิ้น 450 MS 95 คือรุ่น standard 350 ซื้อได้ที่ Facebook เพจสบายยางพาราเพื่อสุขภาพ แล้วก็หน้ากากอนามัยยางพารา เบอร์โทร 0919354451 0919354955 ครับ
โอ
โอเค้
ครบถ้วนครบถ้วน
ใช้เวลาได้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะอ่ะ
นะครับผมแหม อ่ะมา
ย้ำช่องทางกันดีกว่าคุณผู้ชมนะคะ
ครับผม
สั่งซื้อกันได้เลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ครับ
ใช่
โปรโมชั่นคือดีมากๆ แถมจะส่งฟรี
ครับ
ส่ง
ทั่ว
ผม
ฟรี
ประเทศเลยตอนนี้
เข้าไปที่ Facebook นะครับ SaBai Healthy Latex ครับ
ครับ
อือหือ
หรือโทรตามเบอร์
ที่เบอร์
ครับแล้วก็เพจ หน้ากากอนามัยยางพารา
ก็ได้
นะครับ
ก็ได้
นะคะ
ยางพาราร้อยก็ได้
ผม ครับ
เบอร์โทรเขาโทรเสร็จมันก็ลิงก์ไลน์อยู่แล้วนะครับ
ฮะ
อืม
แล้วก็ซื้อทางของที่นี่
ครับ
ก็ได้
ติดต่อ
ผม
เลย
ผ่านไทยไทยมาร์เก็ต
ไทยไทยมาร์เก็ต
เราส่งฟรีซื้อไทยไทยมาร์เก็ตเนี่ยซื้อทางนี้ดีกว่าผมว่ามันสะดวกกว่า
ก็ได้ โอเค
ได้เลยครับยินดี
นะครับ ซื้อทางช่องเนี้ยนะครับ
ยินดีครับยินดี
เราอยู่โรงงานก็มีพนักงานจัดส่งทุกวันเราตัดส่งทุกบ่าย2
ค่ะ
โมงถ้าใครทำรายการเงินหลังบ่าย2ก็วันรุ่งขึ้น
ได้ของ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันส่งเพื่อให้ท่านเนี่ยปลอดจากอากาศธาตุเป็นพิษ
เลย
อืม
โดยธรรมชาติบำบัดซึ่งเราเนี่ยได้ทำบุญด้วยกันดังที่นำเรียนนะครับ
ครับผม
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่อีทค่ะนำสิ่งดีๆแบบนี้มาฝากเราขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ค่ะส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่เป็นผู้ประกอบการมีสินค้าดีๆนะคะแล้วก็กำลังรับชมอยู่ตอนนี้สนใจอยากจะเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้าของคุณนะคะกับช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ครับหรือโทรเข้ามาที่ 0813514559 ครับหรือจะส่งข้อมูลเข้ามาที่ช่องทางไทยไทยมาร์เก็ตทุกๆช่องทางได้เลยครับ